เอา โอเค
สวัสดีครับ คนที่มีเครื่องใหญ่ ๆ แบบนี้นะ เครื่องยันม่าตัวใหญ่ ๆ มันก็จะใช้ดีนั่นแหละ แต่ว่าเวลาจะติดเครื่องทีนึงก็ คงจะเหนื่อยเหมือนกันแหละถ้าคนที่มีแรงนะ เอามาติดไดสตาร์ทได้ครับ เพราะว่าเครื่องใหญ่ ๆ อย่างนี้ต้องใช้ไดสตาร์ทถึงจะคล่องตัวนะครับ ใครที่มีเครื่องใหญ่ ๆ อยากติดไดสตาร์ทก็ให้ติดต่อมา กมลการช่างครับ ยินดีบริการทุกรุ่นทุกยี่ห้อ ยกมาไม่ไหวบอกเดี๋ยวผมไปรับมาเองก็ได้ แล้วก็ส่งให้ถึงบ้าน ใช้สะดวกใช้ง่าย ติดต่อกมลการช่างได้นะครับ
ติดไหนมาติดเลยลองฟังหน่อยเสียงหน่อย
ลองก่อนใช่ไหม
ลองฟังเสียงเครื่องหน่อย เรียบร้อย เราก็มีรถ บริการรับส่งนะครับนี่ ถ้าลูกค้าท่านใดไม่สามารถยกเครื่องมาที่ร้านได้นะครับ ทางร้านก็มีบริการ รับส่งเครื่องถึงบ้านเลยนะครับ
เร่งหน่อยเร่งหน่อย
เร่ง แต่ใครมาเห็นผมมาแฝกไปเครื่อง <laughs> เดี๋ยวมาดู